ในตอนนั้นเขานั่งบนประจนทุกข์พอมีสุขเขาแก่ให้ ไม่หลีกหนี
คำร้องตามตำราว่าในตอนนั้นนั่งบนพระทนทุกข์พอมีสุขเขาแก้ให้ไม่หลีกหนีตามด้วยใจความให้พาเหมยพ้นไปหรือขาดจากคำบอกบนนำทิ้งเทียนดอกไม้หมากพลูทีละกำ3 ครั้งโดยคาบเล็บโนราในพิธีต่างจากโนราชายที่มีพระขันตามด้วยการแสดงโนราจนครบขั้นตอนให้นับว่าขาดจากสินบน ตรงตามตำราแก้บนครูหมอโนราที่แม่ครูเพ็ญศรียอดระบำรับสืบทอดมาจากครูโนราเจริญเพียงคืนเดียวก่อนที่ครูจะเสียชีวิต
แล้วว่า โอ โอ อา นา โอเอ
หลังสิ้นคำครูที่ฝากฝังตำราให้สืบต่อเป็นสิ่งตั้งต้นให้แม่ครูโนราจากสิชลนครศรีธรรมราชประกอบพิธีกรรมที่โนราหญิงทำได้โดยไม่ผิดจากขนบธรรมเนียมเช่นพิธีเหยียบเสนที่ลงอักขระให้โนราชายเป็นผู้เหยียบ และรับแก้บนเฉพาะเหมยปากซึ่งเป็นการบนปากเปล่าห้ามแก้เหมยห่อซึ่งต้องมีโนราใหญ่ที่ผ่านการตัดจุกผูกผ้าแล้วเป็นเจ้าพิธี
แกสั่งไว้ว่าเรียนตามนี้ทำตามนี้ ถึงมึงเป็นผู้หญิง แกทำเลยบนทำเลยปากแกได้ทำแต่คำที่เขียนมาให้เหยียบเส้นชายขาท่าที่พอเขียนไปให้ เหยียบได้ถึงเป็นผู้หญิงกะ แต่อย่านอกรีดนอกรอย อย่าเที่ยวไปทำเมยห่ออย่าเที่ยวไปข้าวโรงครูอย่าเที่ยวไปทำแต่ถ้าเมยปากลูกตัดไป เหยียบเส้นลูกเหยียบไปถึงเป็นผู้หญิงมันขาท่าของพอกับอัคราที่ลูกลงที่ตีนที่เท้าของลูกนั่นคือศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นั่นแหละแม่ซี่ก็เลยได้เรียนรู้มาเลยก็ถึงได้มีพิธีกรรมของโนราผู้หญิง
เมื่อยกาดบอดทรงเมื่อยอธิษฐานเมื่อยแล้วก็โยนทิ้ง หรือความพาน เราไม่เคยเห็นแม่ครูเราจับพระขั้นเลยไม่เคยเห็นแม่ครูจับมีดหม้อเลยเราก็เลยมาเปรียบเทียบกันว่าอ๋อแสดงว่าไส้ทางโนรานาครและโนรายิ่งที่เขาปลูกฝังแม่เป็นซี่มาคือโนรายิ่งสามารถทำพิธีแก้บนได้คือแก้เมื่อยปาก คือแก้เมื่อยปากแต่คือห้ามตัดเลยได้แค่ทรงเลย การครอบมือแดกก็คือครอบได้ การพูกผ้าน้อยเขาเรียกซอดเล็บซอดกำไลนะครับภาษาโนราเขาเรียกการรับขอบครูในปกติแต่แค่การทำพิธีกรรมโรงครูเป็นเจ้าพิธีไม่ได้เป็นอุปัชฌาย์ที่บวชเรียนให้โนราคนอื่นไม่ได้เราก็อ๋อการโนรายิ่งระหว่างพิธีกรรมมัน เราก็เลยว่าอ๋อถ้าทางโนรานาครหรือทางอาจารย์เราเนี่ยแหละไส้โนราเป็นที่เขาทำได้แต่ทำไม่ได้ทุกพิธี ถ้ามีทักษิพิธีก็คือทำได้แค่ครึ่งหนึ่งและแต่ละพิธีมันมีข้อห้ามเมื่อการจะชีบริกรรมคาถาแม่เป็นที่เขาจะชีเขาจะทอดเล็บนิ้วชีเขาจะทอดเล็บนิ้วชีแล้วเขาจะขาบ
นับไม่ถ้วนแล้วนะคะว่าแม่ครูเพ็ญศรียอดระบำมีลูกศิษย์มาแล้วกี่รุ่นค่ะซึ่งทั้ง3คนนะคะก็เป็นศิษย์นะคะที่เติบโตไปจากศูนย์ฝึกโนราที่นี่แหละค่ะที่ใช้ทุนตัวเองทำค่ะด้วยหัวใจที่เป็นครูนะคะของโนราหญิงของเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ ท้ายชื่อใช้คำว่ายอดระบำนะคะก็เป็นการรำลึกถึงสายสกุลโนราที่ได้รับพระราชทานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เป็นอีกเรื่องเล่าค่ะของโนราที่เมืองนครศรีธรรมราชค่ะ เสิร์ชโบราณสันนิษฐานว่าอายุไม่น้อยกว่า100 ปีส่งต่อมาจากจังหวัดสตูลให้แม่ครูเพ็ญศรียอดระบำเนื่องจากเป็นผู้สืบต่อนามสกุลยอดระบำมาเป็นฉายาทางการแสดง ซึ่งแม่ครูรับมาเก็บรักษาเพราะเชื่อว่าเสิร์ชโบราณเป็นของทวดมดลิ้นหรือโนรามดชลินยอดระบำครูโนราคนสำคัญของเมืองนครศรีธรรมราชที่มีอายุถึง5แผ่นดิน มีบันทึกว่าเป็นผู้แสดงตัวนางคู่กับโนราคล้ายพรหมเมธแสดงเป็นตัวพระหน้าพระที่นั่งสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อพุทธศักราช 2451 โดยเดินทางทางเรือพร้อมคณะอีก 13 คน และจากนั้นได้แสดงหน้าพระที่นั่งหลายคราวรวม 3 รัชกาล เพราะความสามารถเป็นที่ประจักษ์จนได้รับพระราชทานนามสกุลยอดระบำจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและโนราคล้ายพรหมเมธได้รับแต่งตั้งเป็นหมื่นระบำบรรเลง ซึ่งท่ารำโนราและบทกลอนบันทึกจากคราวแสดงเป็นแบบฉบับเพื่อการศึกษาแสดงถึงบทบาทสำคัญของโนราในอดีต
ดังในตอนนั้นโด่งดังที่สุด ในนามของโนราหมดลินและก็มโนราคลิงถึงเปรียบนอง ถ้าแม่เซียนเป็นทวดนั่นคือทวด ทีนี้พอว่าเรามารำโนรา ซาเตียวใส่ในเข้ามานะ ซาเตียวใส่โนราที่บ้านเราโนราใส่คุณระบำบันเลไอ้คุณระบำบันเลงหรือใครที่นอนในไรแบบเนี้ยคือเราไม่ได้กายจิตกับเขาเราไม่ได้รู้ว่าที่มาที่ไปเขาผันพื้แต่ถ้าของทวดหมดดินเนี่ย เราใช้ยศระบำผู้ที่ให้ชื่อเสียงเราผู้ที่ทำให้ประชาชนต่างประเทศเนี่ยได้รู้จักเราในนามโนราเป็นที่ยอดระบำเนี่ยก็คือเขาเป็นผู้ให้ อาจารย์ผู้ให้วิชาแต่บัมพบุรุษคือทวด คนเก่าคนแก่แต่โบราณคือได้ให้ความรู้ได้ให้การ ในการที่ทำมาหากินของเราไปโน่นไปนี่คุณได้รู้จัก
ตัวอักษรบันทึกผ่านตำราครูโนราเล่มเก่าเลือนรางจนยากจะอ่านได้หากแม่ครูเพ็ญศรียอดระบำจดจำมาจนขึ้นใจและยกย่องให้ตำราครูคือสิ่งสำคัญของชีวิตเป็นมรดกความเชื่อโนราจากรุ่นสู่รุ่นและจะส่งต่อไปได้ด้วยทายาททางการแสดงและพิธีกรรมน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน